สวัสดีทุกๆคนนะครับผ่านทางช่องของ YouTube แล้วก็แชร์ไปถึง Facebook ด้วย สวัสดีปีใหม่ ปรี ปรีได้ยังไง สวัสดีปีใหม่ ไม่ใช่ปรีใหม่ นี่ปรีใหม่มันอยู่นี่โถ่ นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับแหม มาถึงเร็วกว่าที่คิด นะครับ สำหรับที่พัทยานี้ก็คงยังไม่มีการเล่นสาดน้ำกันอาจจะมีบ้างประปรายใน Walking Street ในย่านที่แบบว่า ฝรั่งเที่ยวๆกัน นะครับแต่วันไหลของสงกรานต์ที่พัทยาจริงๆแล้วเนี่ยคือวันที่ สิบเก้า นะครับ รถติดแน่นอน นะครับสำหรับ หลายๆคนที่อยากจะมาสาดน้ำที่สงกรานต์เจอกันแน่ๆเห็นผมก็ เบาๆมือหน่อยนะ <laughs> เอาละ สงกรานต์นี้ก็คาดหวังไว้ว่าอยากให้ทุกคน จะเจออุบัติเหตุนะครับก็ขอให้ระมัดระมัดระวังหน่อยในการ ขับขี่ยวดยานพาหนะ ถ้าเมาก็หลีกเลี่ยงได้ก็อย่าขับครับให้เพื่อนขับถ้าเพื่อนเมาก็จอดกันดีกว่าครับ นะครับเพราะว่าคุณยังมีชีวิตอีกหลายปีที่จะต้อง มาเล่นน้ำมาสาดน้ำกันจะมีความสนุกอยู่อีกหลายปีอย่าให้มันจบลงที่ปีนี้ปีเดียว นะครับยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันจาก twenty Floor Music และ i style record dot com แล้วเจอกันครับ